เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับมาเจอกันครั้งหนึงใน Ananmoney นะครับผมคุณซีโร่ถามมาวิเคราะห์ VeChain ให้หน่อยครับ ซึ่งจริงแล้วผมจะวิเคราะห์แต่วันนั้นแล้วนะผมพอดีว่า นอกครับนอกจาก VeChain มันมีอันนึงที่ผมชอบมากนะ เป็นบทความบทความหนึ่งของ Design Engineer นะครับผมที่เขาตอบกลับมานะ ซึ่งผมมองว่า VeChain นะที่มี sponsorship นะผม หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์นะครับผมดีลออกมาใน ยู เอฟ ซี นะครับผมในณปัจจุบันนี้นะ ผมมองว่า VeChain นะตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะ Enterprise นะครับผมที่เขาพยายามผลักดันออกมานะครับเราจะเคยเห็นหน้าจอนี้ของ VeChain นะครับ ซึ่งผมก็มองหน้าจอนี้ของ VeChain แล้วผมก็มีความคาดหวังสูงพอสมควรนะฮะ แต่ถามว่าปัจจุบันนี้ VeChain ไปถึงระดับนั้นไหมนะครับผมต้องบอกนะครับผมว่าไม่สักนิดเดียวเลยนะครับผม ถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ แล้วราคา VeChain จะร่วงลงกว่าเดิมไหมนะครับผมผมตอบได้อย่างเต็มปากเต็มคำเลยนะ มันกลายเป็นเงินหยวนไปแล้ววะ ราคา ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับผมผมมองว่ามันน่าจะลดลงได้ต่ำกว่านี้อีกนะ อันนี้อาจจะเป็นแบบราคาที่เราเห็นว่าเฮ้ยมันต่ำมันยังต่ำได้อีกนะครับผมแล้วก็อาจจะต่ำได้อีกกว่านี้นะ ถามว่ามันดีไหมมันเป็น coin ที่ดีไหมนะครับผมต้องมามองตรงจุดนี้ก่อนนะว่า คือฟังก์ชันที่มันให้ให้ใช้งานอ่ะ เรามองความเป็นจริงนะ คือฟังก์ชันเนี้มันต้องกระจายคนในการใช้งานถูกไหมครับผม แล้วสมมุติว่าปัจจุบันนี้เนี่ยคุณจะเอาไอ้ตัว VeChain นะครับผมในส่วนของ Central Exchange นะไปใช้งานนะ คุณจำเป็นก็ต้องโอนเข้าใส่กระเป๋าของคุณไหมครับผม นั่นหมายความว่าปัจจุบันนี้เนี่ยคนที่มีถือครองอยู่ใน address กระเป๋าต่างหากที่เป็นกระเป๋าเดียวๆนะครับผมมีประมาณ สี่พันสามร้อยสี่สิบเอ็ด คน อนาคตแม่งแย่แล้วนะครับผม แม่งแย่กว่า แม่งแย่กว่าชิบะ แม่งแย่กว่าไอ้นี่อีกนะ ถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ ฟังก์ชันในการใช้งานของมันอ่ะ มันเป็นฟังก์ชันที่ เราต้องเอาไอเหรียญเนี่ยไปใช้งานเข้าใจความหมายนะครับผม คือมันเป็น coin ก็จริงแต่ภายในของมันเนี่ยมันมีน้อยกว่าที่เราคิดไว้นะ คือปัจจุบันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมค่อนข้างที่จะ ผมใช้คำว่าปรามาส <laughs> ค่อนข้างปรามาสเลย เพราะว่าแม่งมี ของน้อยเกินไปอ่ะ อย่างเงี้ย resource ที่มันมีอ่ะก็มี VeChain Explorer นะครับผม VeChain Insights VeChain Troll Wallet นะครับผมแล้วก็ Sync กับ Sync สองนะครับผมถามว่าดีไหม ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่น่าจะต้องดีใช่ไหมครับ ผมก็คิดว่าน่าจะต้องดีแหละ มันต้องมีอะไรสักอย่างใช่ไหมแต่ช่วงเวลาที่เกิดขึ้นของกราฟเราจะเห็นนะครับผมว่ามันจะเป็นช่วง peak all time high นะครับผมในช่วงเวลาที่มันเคย peak สุดนะครับผมประมาณ ศูนย์จุดสอง นะครับผม ในช่วงเวลานั้นมันมีข่าวข่าวหนึ่งที่ทำให้ตัว VeChain มันบูมนะครับผมคือกระแส FUD นั่นแหละครับผมว่าเอ้ย VeChain มันมีส่วนนี้มานะแล้วมันจะเข้ามามันอ่า Enterprise หลาย ๆ ส่วนจะเข้ามานะครับผมก็จะเป็นช่วงเวลาเดียวกันนะกับช่วงเวลานี้ครับผมที่ ลงเงินไปหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์นะครับผมกับ ยู เอฟ ซี นะครับผมที่เป็นกีฬาเกงที่ชกกันนะปุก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 นะครับผม ถามว่าคุ้มค่าไหมคือคนใช้งานมันต้องมีคนใช้งานมันต้องมี use case จริงๆอ่ะในเมื่อมันเป็นการโฆษณา มันก็จะเหมือนกับไอตัว ที่เราเคยดูกันนะครับผมเช่นตัวอะไรนะ นึกนึกชื่อไม่ออกแล้วลบออกจากสมองแล้วเออ Forky อย่างเงี้ยคือมันก็ดึงโฆษณาไปเยอะนะดันโฆษณาไปเยอะนะครับผม คือเมื่อคนงานคนใช้งานมันน้อยอ่ะแล้วระบบมันไม่ได้เยอะอย่างที่ควรจะต้องเป็นอ่ะผมมองว่า VeChain ตอนแรกผมมองอนาคตมันดีนะแต่พอมันผลักดัน Foundation ของมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันนี้ยังติดตามอยู่นะครับผมยังดูว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างวะมีอะไรที่น่าจะตื่นตาตื่นใจบ้างวะ ไอ้ครั้งเนี่ยที่มันทำอ่ะ ยู เอฟ ซี Foundation ไอ้ไม่ใช่ VeChain Foundation ที่มันพยายามผลักดันเข้าไป ยู เอฟ ซี เนี่ยมันพยายามสร้างนะครับผมเรียกว่า Partner Global Marketing นะที่เกิดขึ้นนะครับผมที่เป็น partner ที่ใหญ่ที่สุดนะถามว่า ยู เอฟ ซี เนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนนะครับผมเราต้องบอกก่อนว่า ยู เอฟ ซี เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ นะขออนุญาต ยู เอฟ ซี ผมจำไม่ได้เลย ยู เอฟ ซี ยู เอฟ ซี ยู เอฟ ซี เก้าล้านนะครับผมนั่นหมายความว่าอะไรครับเขาต้องการดึงคนน่ะให้เข้ามาสู่ VeChain มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะ คือการเชื่อมต่อที่มันควรจะต้องเป็นนะ มันไม่ได้มันไม่ได้เชื่อมต่ออย่างนั้นน่ะ ตอนนี้ปัจจุบันนี้นะครับผมที่ VeChain ยังมีชีวิตอยู่ได้นะ <laughs> วันนี้ ต้องใช้คำว่ามัน มันยังกินบุญเก่าอยู่นะยังกินบุญเก่าที่มันยังมีอยู่นะครับผมไปยังไปเรื่อยๆอยู่ นะซึ่งสำหรับผมแล้วผมไม่ได้มองในฐานะที่มันเป็นมุมมองบวกเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับผมแต่ยังไงก็ตามผมก็ยัง ยังใช้คำว่าฝากฝังนะชีวิตไว้นะครับผมกับบางอย่างนะครับผมที่เรามองว่าอาจจะไม่ได้ work ขนาดนั้นก็ได้นะครับผม ก็มาลองดูกันได้นะฮะแต่ engagement ของมันของ VeChain มันไม่ค่อยไม่ ไม่ค่อยก้าวไปข้างหน้าแม่งจะยิงในส่วนของนี่แหละไอ้สปอนเซอร์ ส่วนของว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้าง Smart Contract ภายในมีอะไรบ้าง ทำไมบล็อกเชนมันก็มีคนมาพูดนะครับผมทำไมบล็อกเชนของอันนี้มีการเติบโต NFT Community บี ยู เอส ดี จะออกมา back stable coin นะครับผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ up time คือของพวกนี้เนี่ยมันมันพูดได้อะ มันไม่เห็นไงประเด็นไงมันไม่เห็นไง แต่แน่นอนอ่ะว่าผมชอบในคำพูดของตัว Design Engineer นะครับผมที่บอกว่าเออสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันเคยพูดตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้ว แล้วก็นั่นแหละมันมาตั้งนานแล้วล่ะนะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันเป็นอะไรที่ fail นะครับในตลาดนะครับผมการที่อ่ามันเป็นการที่เหมือนกับ scammy นะ marketing fail นะครับผมแล้วก็เป็นการทำลาย startup นะครับผมแล้วก็โปรเจกต์ที่มัน launch ออกมาก็ไม่ได้เป็นแพลตฟอร์มที่ค่อนข้างโอเคนะครับผม สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างชัดเจนอย่างหนึ่งนะว่า VeChain มันอาจจะเป็นอะไรที่ดูหลอกลวงนะครับผมแต่ ผมไม่อยากใช้คำว่าหลอกลวงว่ะเพราะว่าเจ้าของไอ้คนจะใช้คำว่าเจ้าของไม่ได้เพราะมันจะใช้เจ้าของร่วมอ่ะ นะเพราะว่า Star อ่า Starring Committee นะครับผมไอ้คุณซันนี่ลูเนี่ยมันเป็นไอ้มันใช้คำว่ามันเนี่ยติดอ่าเขาเป็นคนที่ทำเป็น ซี ไอ โอ นะครับผมของตัว อะไรวะ นะผมจำไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน คุณว่าจะเป็นอะไรสักอย่าง แต่ก่อนเป็นไอเนี่ย ของฮ่องกงอ่ะ เดี๋ยวใครนึกออกช่วยมาตอบให้ที นะครับ คือผมอยากให้เขาเติบโตนะ เพราะว่าผมคิดว่าเขาเป็นคนเก่งคนหนึ่งนะครับผมแต่ผมไม่ได้ผมไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้อวยแบบสุดริมที่ประตูต้องบอกกันก่อนนะ บางคนมองว่าผมดูรังเกียจเดียดฉันนะผมไม่ผมไม่รังเกียจเดียดฉันอะไรนะครับผมแต่ผมรู้สึกว่าเอออย่างน้อยที่สุดในการเติบโตของมันนะมันจำเป็นต้องมี use case ในการใช้งานเยอะกว่านี้นะครับ เมื่อ use case ในการใช้งานมันน้อยนะฮะ น้อย น้อยเลยนะ ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันน้อยขนาดนี้เนี่ย มันอาจจะมีปัญหาได้ในอนาคตนะแล้วแล้วยังไงต่อล่ะแต่ transaction ของมันก็โอเคนะสำหรับผมก็มองว่าไม่ได้แย่งอกง่อยขนาดนั้นนะครับผมอันนี้ก็ต้องมาแยกแยะกันก่อนนะ สุดท้ายแล้วสรุปนะครับผมเราวิเคราะห์ในส่วนกายภาพให้คุณดูแล้วนะครับผมแล้วก็วิเคราะห์ในบางส่วนที่ ผมอยากจะให้คุณได้เห็นนะครับผมมุมมองอีกหลายมุมมองที่เกิดขึ้นนะสำหรับคนที่หลายคนที่มองนะครับผม ก็มีหลายคนที่มองในด้านบวกมองหลายคนมองในด้านลบนะครับผมพยายามมองในด้านที่โอกาสในการเข้าถึงอาจจะน้อยนะครับผมโอกาสในการเข้าถึงอาจจะมากนะครับผมแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะครับผมว่าถ้ามันตั้งใจทำจริงๆนะครับผมแล้วก็ผลักดันจริงๆนะอันนี้เขาพยายามอวยนะว่าไอ้ layer หนึ่งนะ blockchain partner กับ ยู เอฟ ซี นะเว้ยนะครับผม คือ ถ้า partner แล้วไงวะตอบไปขวานพาซ่านะ partner อ๋อนี่ไงผู้บริหารไอทีอ่าหลุยส์วิตตอง China นะครับผมเออนึกออกแล้ว ก็จะ ใช้คำว่าเฮ้ยแล้ว partner แล้วไงวะ partner แล้วเป็นไงอ่ะแล้วไงต่อคือ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผมคือมันใช้งานได้จริง ๆ หรือเปล่านะครับ อย่างยกตัวอย่างอย่างคำพูดของอ่าพี่หนึ่งปรมินทร์นะครับผมทางโปรนะว่าบางครั้งนะการที่มี use case ในการใช้งานจริงๆอ่ะมันดีกว่าการที่ไม่มี use case เลยนะครับผมอย่างสตางโปรก็เอามา สตางโปร ก็ทำ use case ออกมานะครับผมในการใช้งานก็คือไอตัวเหรียญของเขานะครับ ไปไหนแล้ว เดี๋ยวนะเหรียญหายไปไหนแล้วอ่ะ เหรียญก่อนนะเหรียญ เออช่างมันเถอะไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็เขาทำในเหรียญของตัวเขาเองออกมานะครับผมแล้วก็ผลักดันนะออกไปนะครับ เอาฟิโลนี่ไงเจอแล้ว ตัวฟิโลนะครับผม ก็ ค่าของฟิโลก็แข็งแกร่งนะผมว่านะครับ แล้วแต่ความชอบของคุณนะฮะเราไปดูกันได้ โอเคครับคร่าวๆที่ผมสรุปมาให้คุณดูนะครับผม ถ้าให้ผมตอบนะว่า มันจะพังไหมล่มสลายไหมนะผมผมยังมองว่าถ้ามันยังขายความน่าเชื่อถือต่อไปได้นะมันก็ยังจะไปได้เรื่อยๆนะครับผมแต่ถามว่าราคาที่มันในจุดเวลานี้เนี่ยน่าเข้าซื้อไหมผมมองว่าอาจจะต้องเห็นศูนย์สามศูนย์สองตัวนะครับผม จะมีโอกาสน่าซื้อนะ อาจจะดูรุนแรงไปหน่อยนะครับผมแต่ก็คิดว่าน่าจะชัดเจนพอสมควรนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมนะครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามกดไลค์กด subscribe มีคำถามอะไรสามารถยิงมาได้เสมอนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ